สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนมาที่วัดร่องขุ่นนะคะ สวยงามมากๆนะคะทุกคน ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังมากันนะคะ
ถ้ากล่าวถึงอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ไม่มีคนไทยท่านไหนไม่รู้จักเป็นแน่แท้นะคะ แล้วคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะบรรยายอะไรเยอะนะคะ แค่ภาพก็แบบ สวยแล้วก็งดงามยังกับในเทพนิยายเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณหลายๆครั้งนะคะ ที่อาจารย์ได้รังสรรค์ผลงาน อันยอดเยี่ยมแบบนี้ออกมาให้ผู้คนได้ชื่นชมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอินพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งงามงดงามมากๆเลยค่ะ ขนาดมาครั้งที่2แล้วนะคะ ยังแบบว่าตื่นเต้นตลอดเลยแล้วแบบ สวยนะคะ ได้แต่บอกคำเดียวว่าสวยมากนะคะ
เนี่ยพอเข้ามาเราก็จะมาเจออาจารย์นะคะ อาจารย์เฉลิมชัยยืนต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ <laughs> เราก็เข้าไป คนไทยเข้าฟรีใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> พูดไทยชัดหรือเปล่าเราอะ ข้างหลังอะ <laughs> คือพอเข้ามานะคะ ทุกคนแบบว่า สวยมากนะคะ สวยมากๆนะคะทุกคน อันนี้ทางเข้านะคะทุกคน อาจารย์แบบ จำลองนรกสวรรค์มาให้ดูจริงๆเลย ไรเลยไรไม่ อันนี้ไม่ได้ทำอะไร ถ่าย นี่คือ บริเวณด้านนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวด้านในเขาจะไม่ให้ ถ่ายคลิปนะคะ แต่แค่ด้านนอกนี่ก็ สุดยอดมากๆเลยนะคะ อาจารย์ทำได้สวยมากนะคะทุกคน วิจิตรงดงามมากๆ
No blocking area, please. Don't block on the way.
ก็คือไม่ให้ เดี๋ยวข้างในห้ามถ่ายนะคะ นี่จะเป็น บริเวณด้านข้างนะคะ ข้างในเข้าไปนะทุกคนสวยมากนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปได้เนาะก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่แบบว่า ไปนั่งอยู่สักพักหนึ่ง <laughs> คือแบบสวยสวยจริงๆเลย อาจารย์แบบโอ้ทำให้แบบ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดเนาะที่ประทับใจมากเลย <laughs> ได้แต่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เนี่ยไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะทุกคน คือแบบ สวยแล้วก็งดงามวิจิตรมากๆนะคะ คือแม้แต่ตรงทางเดินเนาะก็วิจิตรงดงามมากๆ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่แบบ วิจิตรและก็งดงามมากๆเลย นี่ก็จะเป็นหอพระพิฆเนศนะคะ สวยมากนะคะทุกคน และนี่นะคะถ้ามาที่นี่นะคะ ถ้าไม่มาดูห้องน้ำนี่ <laughs> พลาดอย่างแรงนะคะ แม้แต่ห้องน้ำอาจารย์ยังแบบ ใส่ใจมากๆนะคะ สวยและวิจิตรงดงามมากเลย คือถ้าในความคิดของอินเนาะก็คือห้องน้ำเนี่ยเป็นที่ ปลดทุกข์ของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้น เปรียบได้ว่าห้องน้ำก็คือสวรรค์ของทุกคนนั่นเองนะคะ <laughs> อันนี้ ในความรู้สึกเนาะในความรู้สึกของตัวเอง สวยมากนะคะทุกคนสวยจริงๆ อยากให้ทุกคนมีโอกาส มาเที่ยวเนาะมาเที่ยวที่วัดร่องขุ่นแล้วก็มาดู ศิลปะของอาจารย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกัน รักษาความสะอาดรักษากฎระเบียบด้วยนะคะ และเป็นผู้ชมที่ดีเนาะในเมื่ออาจารย์สร้างไว้ให้แล้วนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะอินก็มาจบตรงที่สวรรค์ของเราทุกคนนะคะ นั่นก็คือ ที่ปลดทุกข์นะคะ เพราะว่า เมื่อเราเอาออกไปแล้วก็คือไม่มีความทุกข์แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ